สวัสดี week ที่ 14 วันที่ 1 ครับ เราเคลียร์งานก่อน มีลูกค้า 2 เจ้าที่ยังค้างอยู่เราขอเคลียร์กรงหมา อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะ ตาปื้อๆเลย ตื่นบ่าย เพราะว่า 2 วันก่อนนอนน้อยมากเลยต้องมาลงที่วันนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์งานก่อน จากว่ากรงหมาต้องเก็บดูดิของมันรกมากเลยไปเก็บ ถ้าวันไหนที่อยู่บ้านแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายก็ขออภัยด้วยครับทุกคน เพราะว่าทำแต่งาน หมายถึงว่าเคลียร์งานจริง ๆ ที่แบบเคลียร์ draft คิดแคปชั่นในกดหนึ่งต้องกดลงแคปชั่นนี่ แล้วก็นี่คุยกับเพื่อนตามงานกันไป นี่ยังไม่รวมสคริปต์ที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้อีกนะฮะ สคริปต์แบบไวๆ เราทำทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เราไม่ได้ถ่ายลงเยอะเท่าเดิม ก็คือเราทำในทุกวันเป็นประจำวันเลยเป็นวินัยเหมือนเดิมเราไม่ได้ขาดตกบกพร่องในเรื่องไหนเลย ประมาณนี้รายงานให้ฟัง และนอกจากที่เราทำงานเมื่อกี้เราไปจัดกรงน้องหมามาที่แรกมันรกมากแล้วเราก็พยายามเคลียร์ให้มันแบบเคลียร์ที่สุด อันนี้ก็คือพยายามเคลียร์ที่สุดก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คือดีสุดแล้วนะเลี้ยงแม่งเลย ตรงเนี้ยประมาณรวมๆนะเกือบหมื่นโอ้โหตกใจ ทุกคนต้องตกใจแน่ใครที่ไม่เคยเลี้ยงหมาจะตกใจนิดนึงนะครับ อันนี้ประมาณ 2 ลังนี่ก็ 2,000 ประมาณ 2,000 ส่วนนมเนี่ยผมซื้อมา 2 รอบรอบละ 3 ลังลังละ 750 6,000 กว่าบาทรวมค่าส่งประมาณ 7,000 อันเนี้ยรวมๆตรงเนี้ยเอ้ยจริงๆมันเป็นหมื่นนะผมซื้ออะไรมาสักอย่างหนึ่งไม่รู้โอ้นี่ไงนี่ไงของพวกนี้แหละกระจิกกระจ้อยเนี่ยพวกเนี้ยแบบว่านี่ของหมาของอะไรเงี้ยรวมๆเออหมาก็เกือบเกือบเกือบแล้วนะไม่ได้รวมเรื่องการทำใบเพชรแต่ละใบอีกแจ้งเกิดหมาค่าสมัครเข้าเป็นสมาคมอะไรเงี้ยแต่ตัวมันนับเป็นต่อตัวเลยนะเว้ยตัวละ 200อ่ะแล้วใบเพชรอีกตัวละ150ตกประมาณรวมๆก็เกือบ 3,000 มั้ง2อย่างจริงๆก็ครบหมื่นแล้วล่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวน้องๆก็จะไปอยู่บ้านใหม่อันนี้น้องๆนอนตัวนี้เขาชอบนอนแปลกแยกมากเลย สวัสดี week ที่ 14 วันที่ 2 ครับ วันนี้ day ที่อะไหรแล้ว 90 กว่าๆแล้วแหละนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาน้องหมาไปถ่ายรูปไปข้างนอกดีกว่า แบบเริ่มถ่ายเรียงตัวแล้วก็เริ่มโปรโมทและว่ามีอะไรบ้าง ส่วนงานของเราก็เคลียร์หมดเรียบร้อยในช่วงเช้าครับผม เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2แล้วบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายตอนตื่นมาแล้วก็รีบๆเคลียร์งานเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นภาพซ้ำๆที่ซ้ำๆจริงๆแหละแล้วทุกคนก็เอ๊ะเหมือนเดิมอีกแล้ว อันนี้ก็จะเดินมาเยี่ยวเฉยๆครับ ถ่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราพาไปดูน้องหมาเลยทีเดียว <laughs> อันนี้คือน้องใจแอนนะครับอ้วนที่สุดในคอกแล้วนี่ดูดิอ้วนโอ้โห อ้วนมากเลยเงี้ยเงี้ยเงี้ยอากาศมันร้อนข้างนอกเดี๋ยวรีบๆถ่ายแล้วเข้าดีกว่าลูกนะ Let's go เนี่ยขอดูใจแอนหน่อยแตะพื้นครั้งแรกเป็นยังไง วางลงไป <laughs> นิ่งเลยอะงงงง สวัสดี week ที่ 14 วันที่ 3 ครับ วันนี้จริงๆ มันจะเป็นวันที่เราต้องออกไปเที่ยวกับเฮเลน แต่ว่าเฮเลนบอกว่าติดงานอีกแล้วก็ทำงานที่บ้านนี่แหละ คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะ เราก็เลยต้องจากที่เราเคลียร์งานหมดแล้ว เราก็เลยต้องเอางานที่อนาคตที่ยังแบบว่าจะต้องทำมาทำวันนี้เลย เพื่อที่จะว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องออกอะไรเงี้ยจะได้ออกได้ ช่วงนี้นะครับเรากำลังคิดวิธีว่าทำยังไงให้ได้เงินมากกว่าเดิม แล้วก็ Facebook เปิดเรื่องรายได้การสร้างโบนัสที่สร้างเทคสร้างภาพอะที่มันจะได้เงินนะเนาะแต่ว่าช่องเราไม่ได้ถูกรับเชิญให้ได้รายได้ตรงนั้น ด้วยความที่แบบเหมือน Facebook ก็คงเห็นแล้วว่าเราไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับเทคเขาก็เลยไม่ได้เชิญเราให้เรารับรายได้ตรงนั้นได้นะวันนี้นะครับเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะสร้าง มีมสร้างเทคลงไว้ใน Facebook ด้วยเพิ่มเติมจากที่เราทำ TikTok เป็นหลักก็คือการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางเผื่อจะได้รายได้ถึงแสนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเห็นคนนึงเขาเป็นคนดังเลยเขาแชร์ลงหน้าเฟซของตัวเองว่าแบบนี่นะเราทำเทคลงเทคลงภาพอะไรเงี้ยได้รายได้มาเท่านี้เท่านี้แล้วเราก็คำนวณเฮ้ยเดือนหนึ่งมันมีโอกาสได้หลายหมื่นนะจากการทำ Facebook เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราควรจะทำไว้อย่างน้อยถ้าแบบได้ 2-3 หมื่นมันก็ช่วยทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นได้อีกช่วยในการเปิดบริษัทได้อีกประมาณนี้ครับสวัสดี week ที่14วันที่4ครับเนี่ยสีผมเริ่มกลับมาเท่าเดิมแล้วสะๆไปเนาะ วันนี้เรามาเที่ยวกับเฮเลนครับ ช่วงนี้4วันนี้มันฟุตมันน้อยเพราะว่าเราทำงานอยู่บ้านทำเดิมๆซ้ำๆไม่ค่อยได้ถ่ายแต่ทีเนี้ยวันนี้ได้ออกมาเที่ยวก็เลยเดี๋ยวขอถ่ายเก็บไว้หน่อยละกันว่าแบบ memory ว่า1วันใน180วันเราก็มีวันเที่ยวกับเฮเลนนะจริงๆก็หลายวันแล้วล่ะแล้วก็มันเหมือนเป็นการพักผ่อนก่อนแบบว่าพายุลูกใหญ่จะมา feel ๆนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวงานก็จะมาเบิ่ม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 กอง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 กันอีกมันจะเป็นอย่างนั้นงานกูมันจะมาแบบทีเดียวถมๆกันแล้วก็หยุดแล้วก็ถมๆกันแล้วก็หยุดมันเป็นอย่างเงี้ยวันนี้ก็เที่ยวก่อนละกันเนาะสั่งอะไรบ้างจ๊ะ
ข้าวกะเพราไข่ข้นกุ้ง
น่ากินว่ะน่ากินหมดเลยดูเมนูที่น่ากินชิบหายบอกที่ร้านนะอร่อย
เห็นไหม ใช่อุ้ยมีข้าวผัดแซลมอนด้วยอ่ะมันมีเมนูที่เราไม่เห็น
อุด้งกุ้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
breakfast อ๋อเอาน้ำให้เขาหน่อย
เธอกินน้ำอะไร
น้ำเปล่านี่น่าเกลียดไหมถ้ามาคาเฟ่อ่ะอันน่ะ
กินได้อ่ะน้ำเปล่าอ่ะ
เดี๋ยว green apple เมื่อกี้น่ากินมากตาเขาไวมากเนี่ย
ไหน
green apple
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ทำไรเฮเลน <laughs> แบกงานมาทำ <laughs> รู้เลยติดเค็มต้องกินเกลือกับสปาเกตตี้เสมอเนี่ยผมสั่งเป็นอันนี้คาโบนาร่านะสวยมากรสชาติเฮเลนรีวิวแล้วกัน อันนี้ได้ใช่ไหมหน้าเต็มแล้วนะสวยแล้วนะไหนเชิด
สวยปะ
<laughs> ทำไมมันสวยสะอึกอะ <laughs> น่ากินมากไอ้เหี้ยมือว้า
อยากกินด้วยอ่ะ
ทำงานอยู่ <laughs> อร่อยชื่อร้านว่า
ไม่รู้อะ
นี่ search ใน map ชื่อนี้เลยตามกันมานะฮะ
ช่วงนี้เขาอยากกินกุ้งมาก
ได้กินแล้ว
อืมว้าว
ว้าว <laughs> กลับมาบ้านแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรทำจริงๆมันทำไว้แต่มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆอาจจะไม่เล็กแต่มันเป็นเรื่องแบบชีวิตประจำวันของกูไปแล้วก็คือตัดงานคิดคอนเทนต์แต่คอนเทนต์นี่เราไม่ค่อยได้คิดเลยช่วงนี้ส่งเอกสารที่เป็นแบบเอกสารรับเงินของลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเยอะมากช่วงนี้เราก็ต้องส่งเอกสารเองเยอะมากซึ่งปกติหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการหรือฝ่ายบัญชีจะเป็นคนทำซึ่งเราอาจจะไม่ต้องลงไปยุ่งตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่าในวันนี้เราไม่มีเราก็ต้องทำเองถูกไหมถูกอ่ะแต่เราทำเป็นแล้วพอที่จะเปิดบริษัทได้แล้วเหลือแค่ว่ารวบรวมเอกสารส่งบัญชีแล้วก็ให้บัญชีเป็นคนทำต่อเองเพราะเราไม่มีโอกาสเราไม่น่าจะทำบัญชีเองได้ลึกขนาดนั้นแล้วก็ขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือเรา อยากได้ content creator ที่แบบเข้ามาช่วยงานเหมือนแทนเหมือนพลอยที่ทรงเหมือนฝึกงานแต่ได้ตังค์ feel นั้นอยากได้พนักงานประจำไหมจริงๆอยากได้พนักงานประจำเลยแต่เรายังรู้สึกว่าไม่มีเงินพอที่จะหล่อเลี้ยงได้ขนาดนั้นประมาณนั้นนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเริ่มจากหาแบบนี้เอาที่สมัครใจดีกว่าการทำงานเป็น content creator กับเราได้อะไรได้วิธีคิดแหละหลักๆคอนเทนต์ใน TikTok ทำงานให้ได้ล้านวิวหรือว่าการสร้างตัวตนของตัวเองอาจจะไปต่อยอดสร้างผู้ติดตามเพิ่มหรือคุณอาจจะแบบในอนาคตแบบว่าเผื่ออยากได้งานประจำที่แบบมีแหล่งแน่นอนขี้เกียจหาที่อื่นก็คือถ้ามึงมาทำกับกูตั้งแต่แรกเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อคุณทำงานกับเราแบบนี้ถ้าสมมติมันเข้ากันได้อนาคตถ้าคุณมาสมัครงานกับเรายังไงเราก็นึกถึงคุณก่อนอยู่แล้วอ่ะมันเป็นประมาณนี้จะคุณจะมึงจะกูอะไรตอนนี้ก็มั่วซั่วไปหมดแล้วนั่นแหละมันก็เป็นประมาณนั้นแหละซึ่งการตั้งบริษัทของเรามันได้แน่นอนอยู่แล้วแค่ระยะเวลามันจะกว้างหรือสั้นเร็วขนาดไหนจะทันอีก3เดือนหรือเปล่าหรือจะไม่ทันแต่มันได้ตั้งอยู่แล้วแหละใจอยากให้มันได้ภายใน3เดือนนี้ซึ่งมันจะดีมากๆเลยแต่ตอนนี้ถ้าถามว่าตั้งแล้วได้เลยไหมตั้งจริงมันตั้งได้เลยนะตั้งได้เลยถ้าไม่สน4สน8ตั้งบริษัทขึ้นมาคนเดียวส่งบัญชีเอาซอสเดือนละ 4-5 พันจบแล้วนี่คือจบแล้วเราทำได้เลยแต่เราสนไงเราแคร์เรื่อง location เราแคร์เรื่องการทำให้มันถูกต้องเรื่องบุคลากรอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เงินทุนที่ค่อนข้างสูงขึ้นไปอีกประมาณนั้นใครสนใจการเป็น content creator แปะอีเมลไว้ที่ตรงนี้ aumccp@gmail.com นะครับส่งเรซูเม่มาเรามาอ่านกันเรามาดูกันดีกว่าว่าใครมีแววได้ร่วมงานกับเราได้ตังค์นะแต่ไม่เยอะสำหรับวันนี้เจอกัน สวัสดี week ที่ 14 วันที่ 5 ครับทุกคนดีจ้ากูหยุดมา4วันอ่ะกูพักผ่อนมา4วันไอ้เหี้ยวันนี้งานหนักเลยอ่ะ <laughs> มึงว่าได้ไหมคนอ่ะ
มันต้องได้มาก่อนไม่ได้จะทำยังไงล่ะ
<laughs> คอนเทนต์วันนี้นะครับก็คือหาคนแปลกหน้าไปดูพระอาทิตย์ตกที่บางแสนเหมือนไปเดทอะยากสัตว์อะมันจะมีใครกล้าวะไอ้เหี้ยมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันนะฮะได้เดี๋ยวเราไปหาคนกันก่อนไอ้เหี้ยมันจะมีคนกล้าจริงเมื่อวานสัตว์แม่งกล้าก็ได้ตังค์
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
1,000 เดียวเอง
พันเดียวพันหนึ่งก็ดีนะไปเที่ยวด้วยไง
อ๋อเออลองดูอ่ะเฮียไป let's go คือตอนนี้หาคนไม่ได้เลยเฮียมันด้วยที่ว่าแบบแหล่งมันไม่เอื้อตอนแรกจะไปสยามแต่กูคิดว่าสยามก็จะมีแต่เด็กๆพอพาเด็กไปมันก็จะดูเป็นภาพที่แบบนึกออกปะน้องสนใจไปดูพระอาทิตย์ตกกับพี่เปล่าเนี่ยนึกออกปะภาพมันดูเฮี้ยผมก็เลยเดี๋ยวหาแถวนี้นั่งอยู่ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงคิดว่าเป็นไปได้อยู่ว่ามันจะมีคนมานั่งกินแล้วเราก็เดินเข้าไปทิมพอไปทิมเขาก็ว่างไหมจ้าเธอถ้าว่างกันเดี๋ยวเราไปบางแสนกันนะจ้าอะไรเงี้ยโอกาสน้อยแต่เป็นไปได้ อีเหี้ยยากมากไอ้สัสพอผมเล็งคนหนึ่งใช่ไหมสมมติว่าเราเล็งไปปั้งเดินมากับแฟน ใครจะกล้าถามทีนี้อ่ะเปลี่ยนใจแล้วจากที่บอกว่าจะไม่กล้าไปสยามเดี๋ยวไปสยามแต่ไม่เอาเด็กไม่เลือกเด็กๆไม่แบบดูแบบต่ำกว่ามัธยมเราจะเอาเด็กมหาลัยถามก่อน18ไว้อะไรเงี้ยประมาณนั้นสยามแล้วกัน เดี๋ยวเรายืนรอคนตรงนี้ดักคนเลยอะไรเงี้ยแล้วเราสัมภาษณ์ก็คืออุ้ยใช่จะใช้ข้อสัมภาษณ์ไม่ได้เลยคอนเทนต์เนี้ยคอนเทนต์ยากเหี้ยกูว่าในประเทศไทยยังไม่เห็นคนทำอ่ะแต่ว่าต่างประเทศเห็นแล้วใครทำมิสเตอร์บีแต่ว่ามิสเตอร์บีเขาโหดกว่าเขาโหดตรงที่แบบเอาคนจากประเทศเนี้ยข้ามไปอีกประเทศหนึ่งเหี้ยโหดมากกูเอาแค่ในตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ตังค์ไม่มีอ๋อเรามีลูกค้าครับก็คือเขาเก็บ PR ซึ่งเราอยากจะให้เข้าตั้งแต่ซีนนี้แต่ทีเนี้ยพออยากให้เข้าซีนเนี้ยก็ต้องใช้ซีนนี้แต่ลืมเอาขนมลงมาก็เลยให้แทนวิ่งไปเอา
ก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าวันนี้วันหยุดแต่วันหยุดมันควรจะเยอะไหม
เยอะน่ารักด้วยอุ๊ยอะไร
เออเยอะเอ้ยเอ้ย
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นคนจีนครับเราก็จะไม่กล้าเล่นกับคนจีนเพราะว่าเรา
พูดภาษาจีนไม่ได้
ใช่กำแพงภาษามันใหญ่เกินไปหน่อยอังกฤษยังพอคุยอะไรก็
ไหนพูดภาษาอังกฤษหน่อย
ชี้ว่าจะอะไร
ถามก่อนว่ายังโสด โสดนะเยี่ยมพี่มี challenge ก็คือถ้าน้องกล้าไปเดทดูพระอาทิตย์ตกกับคนแปลกหน้าที่บางแสนกล้าไหมถ้ากล้าพี่ให้500ขอบคุณมาก กูหามาทั้งวันนะเนี่ย ตั้งใจว่าจะเก็บเป็นแบบเหมือนเป็นคอนเทนต์หนึ่งใน YouTube เลยนะแต่ว่าสรุปว่ามันน่าจะไม่ไหวก็คือเราแยกสมองไม่ออกงั้นก็เลยทำเป็น TikTok แต่อันนี้เป็นเบื้องหลังเอาละกัน
พี่ขอพายนะขอพายพี่นะเอาไปเสียเรียกข้าวไปครับ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอก
กูตัดต่อคลิป <laughs> เชื่อไหมถ่ายมารู้สึกนานมากเลยเฮีย5 นาที
ยัง
เดินคุยเฉยๆนะครับเดทนี้
กำลังหาร้านกินอยู่ครับ
อ๋อโอเค
พี่อยากกินอะไรกินปิ้งย่างเหรอ
ไม่ตรงนี้
ได้ไป
กุ้งตวงเขาขายไหม
มันจะเอากุ้งตัวเดียวไอ้เหี้ย
บ้า
มึงบ้าหรือเปล่าบางแสนนะเป็นที่ที่เราแบบอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นและตก แต่มึงจำได้ป่ะที่เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่ขึ้น
ขึ้นอีกฝั่ง
เออ
ต้องไปดูหัวหินถึงจะขึ้นอันนี้เราอยู่บางแสนมันจะเป็นฝั่งตกไง
อ๋อ อ่า
แล้วพอเรามาพระอาทิตย์ตก
หรือตกไปแล้วเรามาช้าไปวะ
กูมาไวอยู่นะ
มึงไปหัวหินบ้างดิ
มึงพูดเองนะ
เออไปดิไปหัวหินบ้าง
หมายเปิดด้วยนะมึง
เอ้ากูถามน้องชื่ออะไรนะ
น้องผิงน้องผิง
เขาบอกว่าเขาก็ชอบหัวหินเหมือนกันมันหาดมันสวยกว่า
ไอ้แต่หัวหินมันมีอะไรหรือเปล่า
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยครับ
เป็นถิ่นมีเธอด้วย
อุ้ย
กูก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
แต่จบครับ
ครับผม
สวัสดี week ที่ 14 day ที่ 5 ครับ 5 ป่ะวะ 1 2 3 4 5 6 6 นะครับ วันนี้วันที่ 6 วันไหนกูลืมอัดปะเนี่ย เมื่อวานก็เป็นวันหนึ่งที่ออกไปถ่ายข้างนอกนะครับ เมื่อวานไม่ได้ปิดสรุปก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็แยกย้ายส่งทุกคนกลับบ้านนอน ไอ้เหี้ยแล้วนอนยาวเลยทีเนี้ยดูแลหมาแล้วก็ทำงาน แล้วก็พยายามหาคนทำ content creator เนี่ยวนอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ตัดงานของเมื่อวาน จริงๆเมื่อวานอะคัดชนไปบ้างและตัดต่ออีกกะว่าวันนี้จะต้องได้อย่างน้อย 2 คลิป เพราะว่ามันจะได้แบบมีเวลาทำอย่างอื่น พรุ่งนี้จะได้คิดคอนเทนต์เสนอลูกค้า มีต้องมีส่งอุ้ยอะไรแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าลูกค้าวนเยอะนะครับ แต่เดือนนี้ลูกค้ายังเข้าน้อยไม่แปลกใจเลยเพราะว่าราคาของเรามันพุ่งขึ้นไปประมาณ 3 เท่าจากเดือนที่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเข้าจำนวนเท่าเดิมนะแปลว่าเราจะมีรายได้มากกว่าเดิม 3-4 เท่า มันก็คงจะยากนะที่ลูกค้าจะเข้าเท่าเดิม แต่ว่ามันก็เป็นไปได้อ่ะอย่างน้อยเข้าน้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเดือนที่แล้วได้ 14 ตัวใช่ไหมครับเข้าสัก 7 ตัว 7 ตัวเราจะมีรายได้มากกว่าเดือนที่แล้วประมาณ 40% ถึง 50% อันนี้คือประมาณจากตัวที่เห็นนะแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วขออีกสัก 7 ตัวในเดือนนี้ซึ่งวันนี้วันที่ 7 แต่ว่ายังมีลูกค้าเข้าเพียงแค่ 2 ตัวนะครับถ้าเข้า 2 ตัวก็ถือว่ามาได้แล้วขาดอีก 5 ตัวไปอ้อนลูกค้าเจ้าเก่าเอาดีกว่า ในขณะที่ต้องทำงานตัวเองเคลียร์งานตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องขายหมาตอนนี้ก็คุณลูกค้ากำลังติดต่อกันมาแล้วเราก็นมมันหมดนมหมดอาหารป๋องหมดวันหนึ่งกินประมาณ9กระป๋องนะครับเพราะว่าเช้า3กลางวัน3เย็น3อาตีมา3มื้อวันหนึ่งกิน3มื้อ9กระป๋องอะแล้วเราสั่งมารวมๆมันประมาณ70กว่ากระป๋องตอนนี้ผ่านไปประมาณ 5-6 วันแล้วครับมันก็เหลือประมาณ20กว่ากระป๋องเองซึ่งน่าจะได้อีกประมาณ 2-3 วันนะเห็นอย่างนั้นนะ 2-3 วันนะสั่งเพิ่มค่ะมันไม่พอแล้วเซตหนึ่งเท่าไหร่เราเคยพูดไปแล้วใช่ไหมก็เกือบหมื่นอ่ะนั่นนะเอาอีกอ่ะไปไอ้เหี้ยทักทายไม่มีใครได้ยินเพราะว่ามันอยู่ในหูฟังอันนี้คือประชุมงานกันอยู่นะทุกคนไอ้อาร์ตพูดอะไรวะ สวัสดีวันสุดท้ายของ week ที่ 14 ครับ อุ้ยหัวฟู ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาก ถ้าวันไหนไม่ค่อยมีออกนะครับ เพราะว่าเราทำอะไรที่มันคล้ายๆเดิม แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะเจอปัญหาแล้ว เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเรายังปล่อยไม่หมดแล้วเราต้องกลับมาทำงานแล้วน้องก็จะกลับไปเรียนแล้วไม่มีใครจะดูหมา เราต้องเป็นคนดูเอง น่าจะเริ่มเป็นปัญหาแล้วเพราะเราจะออกข้างนอกถ่ายได้น้อยลงมากๆ เราจะมีปัญหาเรื่องงานแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยน้องๆในราคาพิเศษเลยถ้าใครดูในวันนี้นะฮะ ตัวเมียเนี่ย 18K เลยเราลดราคาให้แบบหนักๆเลยเหลือ 18 แต่ถ้าเทียบจริงๆมันก็ยังสูงอยู่ประมาณนึงแต่เนี่ยมันคือราคาที่ควรจะขายแล้วในหมวดหมู่คอกี้เนาะใครอยากซื้อนะครับทักมาเลยนะครับตัวเมีย 18,000 ผมจะรีบๆเคลียร์น้องๆออกไปให้หมดเพราะว่าผมจะกลับมาทำงานแล้วเดี๋ยววันนี้มีออกข้างนอกนิดนึงซึ่งแผนของเราวันนี้ก็มีตัดต่อ1คลิปคิดสคริปต์สำหรับพรุ่งนี้แล้วก็ส่งงานลูกค้าที่เป็นสคริปต์ก็คือเราต้องคิดคอนเทนต์ประมาณ 4-5 คอนเทนต์เลยสำหรับวันพรุ่งนี้รวมของลูกค้าด้วยต้องลงรายละเอียดเยอะมากก็ประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวเราไปทำกันทีละอย่างดีกว่า นี่ตอนนี้นะครับออกมาข้างนอกเพราะว่าต้องมาซื้อของให้น้องๆหมา ผมซื้อมาซื้อของให้น้องหมาซื้อแผ่นฉี่แผ่นซับฉี่ใช่ไหมแล้วก็นมนิดหน่อยแล้วก็ของกินเล่นให้กับคามุยเตลูนิดหน่อยนะครับก็ซื้อมาถุงนี้ก็โดนไปอีก1,000 กว่าบาทเหี้ยเลี้ยงหมาใช้ตังค์เยอะนะทุกคนแล้วก็เราก็เลยแบบว่าไหนๆก็ซื้อแล้วเราก็เลยขอแวะมาฟิลนิดนึงเพื่อซื้อเสื้อผ้าเซตใหม่บ้างเพราะว่าตอนนี้เซตที่มันออกคลิปนี้มันซ้ำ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 แล้วเรายังมีสีเพิ่มแบบลูกค้าสีเขียวเข้าก็จะใส่สีเขียวได้สีเหลืองเข้าใส่สีเหลืองได้หรือว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นสีขาวสีดำแต่ว่าสไตล์อื่นบ้างเพราะตอนนี้ชุดเราซ้ำๆๆๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบช็อปชุดเว้ยทุกคนแบบเสื้อผ้ามันแพงเวลาจะช็อปทีมันแบบแฟชั่นมันแพงใช่ปะแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างมีต้นทุนน่ะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยถ้าซื้อเสื้อผ้ามาแล้วใช้ใส่อยู่บ้านเฉยๆจะซื้อมาทำไมวะแต่ทุกวันนี้มันคือออกคลิปไงพอมันออกคลิปเราก็เลยแบบโอเคเราจะซื้อที่แบบว่ามันสามารถต่อยอดได้มันเอาไปใช้ต่อแล้วมันใช้งานได้ดูดีอ่ะเลือกเสื้อผ้ากัน let's go ตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นแหละแต่ได้ <laughs> ซื้อของ You Are The นะครับจบไปที่ 2,850 บาท ก็ซื้อ 5 ตัวคุ้มไหมก็คุ้มละมั้งมันก็เยอะอยู่นะเว้ย <laughs> แต่ว่า 5 ตัวกางเกง 2 เสื้อ 3 เงี้ยก็น่าจะใช้ได้ยาวๆปะจริงๆอยากแวะร้านอื่นอีกว่าแต่ว่าเราโดนไป 2,800 แล้วมันก็วันนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งหมาก็อีก1,000 วันนี้โดนไป 3,800 แล้วเนี่ย โชคดีมากที่หลังๆสปอนเซอร์เข้าเราเยอะนะครับก็เลยคิดว่าได้อยู่อะยังจ่ายได้อยู่อะเหี้ย 3,000 กว่าบาทต่อวันตอนนี้นะครับให้ดูอะไรได้บ้างตอนนี้ไม่ได้เลยความลับหมดเลยมันเป็นสคริปต์ของลูกค้าเป็นบีฟของลูกค้าว่าให้เราทำอะไรใช่ไหมซึ่งเราก็กำลังทำแหละมันเป็นเรื่องปกติที่เอาบีฟเข้ามาย่อยเป็นข้อมูลให้เราพูดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนั้นแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูว่าพูดแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่ทีเนี้ยเราก็เลยเอ้ยขอแวะหน่อยเพราะว่าปวดหมองเหลือเกินสคริปต์แม่งเยอะปวดหมองแล้วแวะมานั่งดูแบบว่าลูกค้าช่วงเดือนนี้มันผ่านมาอย่างที่เราเคยบอกเราชอบเช็คว่าลูกค้ามันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละเดือนซึ่งเดือนที่4เราซัดไป14ตัวอย่างที่บอกใน EP ที่แล้วนะครับก็ถือว่าเยอะมากแล้วมาเดือนนี้เดือน 5 เรามีลูกค้าเข้าเพียงแค่3ตัวณวันนี้วันที่8ซึ่งไม่ได้เยอะเลยไม่ได้เยอะจากเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วเข้า14ตัวนะครับได้เงินทั้งหมด 94,000 ว้าวเยอะจังเลยเดือนนี้เข้า3ตัวได้เงินทั้งหมด 70,000 บาท ใครปล่อยคิวหมา <laughs> คือถ้าลูกค้าเข้าอีกประมาณสมมติว่าเข้าอีก1ตัวก็น่าจะได้เกือบ 90,000 เลย ถือว่ายอด follower เรามันพุ่งมากๆเลย มันทำให้แบบเรารับงานน้อยลง แต่ว่าได้เงินที่มากขึ้น แต่เราก็คาดหวังว่าอยากจะได้ลูกค้าสัก 10 ตัวเหมือนเดิม ซึ่งถ้ามันได้ 10 ตัว อีก 2 เดือนเปิดบริษัทได้เลย มันเป็นไปได้แล้ว อันนี้จากการคาดหวังของเรา แล้วก็วีคนี้จบประมาณเท่านี้นะครับ จริงๆอยากรีบๆปล่อยน้องหมาให้หมดแล้ว เพราะว่าเราจะไปทำคอนเทนต์ของเราแล้วมันคืองานหลักของเรา คือน้องหมาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเสริมขึ้นมาจากตอนแรกที่ไม่ได้คิดว่าตั้งใจว่าจะทำเป็นหลักเนาะ ก็แค่แบบว่าโอเค ถ้ามีน้องหมาช่วยเสริมรายได้ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะดีมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าน้องหมาเนี่ยทำให้เราติดอยู่กับบ้านแล้วเราไปถ่ายคอนเทนต์ยากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวีคต่อไป บ๊ายบายจ้ะ